อาราธนาพระกริ่งคลองด่าน ของวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการมาให้ชมกันนะคะ สำหรับพระกริ่งองค์นี้ค่ะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงโบราณ หมายเลขกำกับจะอยู่ที่นี่นะคะ และใต้ฐาน นอกจากจะนำพระกริ่งมาให้ชมแล้วนะคะ ก็จะมาเขย่ากริ่งที่ไพเราะก้องกังวานให้ฟังด้วยค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมไหมคะ พระกริ่งองค์นี้นะคะ ได้ถอดแบบถอดพิมพ์มาจากพระกริ่งใหญ่ หกเก้า ของวัดสุทัศน์ค่ะ เพื่อเป็นการสมโภช เก้าสิบ ปีของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะ